พาชมห้องบันทึกเสียง MK Studio ครับ โอ้อนุญาตนะ ตอนนี้เขาใส่ mic mic เป็น interface นะครับ เป็น interface ในการรับสัญญาณเสียง พอดี interface ช่วงนี้ input เท่าวันพอครับ อันนี้ก็จะเป็น Matrix Halo มีตัวสองแปดแปดสอง นะครับกับตัว Mobile ยู แอล เอ็น สองนะครับ อันนี้เป็นพวก pre pre ไมค์นะครับ อันนี้มีอยู่มีอยู่สิบสองตัวนะครับ <laughs> ตอนนี้อุปกรณ์กับว่าท่านได้ลงตัวปานใดนะครับ เราก็ได้ใส่ Midas เอ็ม สามสิบสอง เป็น Input Interface นะครับทีนี้เราก็จะไฟ ไฟจากตรงนี้เข้ามา mix ในโปรแกรมนะครับ อันนี้ห้องก็ ถือว่าก็ใส่งานได้ครับเฮ็ดงานได้แล้วนะครับ แต่ว่าบ่ทันได้สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อุปกรณ์ต่างๆอันนี้ก็กีตาร์ผมตั้งแต่ปู๊สมัยเกือบ สิบกว่าปี ยี่สิบปีแล้วตัวนี้บ่ขายเลยครับ Fender ตัวนี้ จะเป็น เป็น Floyd Rose นะครับตัวนี้กับเบส ตัวนี้เป็นแจ๊สเบสห้าสายนะครับ อุปกรณ์ ฉลองฉลองอ่ะกู้ช่อง YouTube กลับขึ้นมาได้นะครับ <laughs> ห่างหายห่างหายไป เติบนึงเลยถือทางรัสเซียบ่แฮกไป <laughs> นะครับ อันนี้บริเวณในสตูเฮาครับห้องอัดอันนี้เป็นห้อง control room อันนั้นห้อง light room นะครับสำหรับ record ต่างๆตอนนี้น้องเฟิร์สกำลังอัดกลองอยู่พอดีครับ ผู้ใดอยากใช้บริการก็มาใช้บริการได้ครับจะอัดตะกลองก็ได้หรืออัดตะลองก็ได้หรือจะ เรียบเรียง เพลงทั้งหมดก็ได้นะครับ แต่นี่ก็อัดไปให้หลายศิลปินอยู่แล้วครับตอนนี้นะครับ ห้องอัด MK Studio เฮาครับ เดี๋ยวตอนนี้รอ รอสายอย่างต่างๆนะครับสายต่างๆเฮาก็ได้เอาปีใหม่มาใส่ interface ตัวนั้นก็จะจะได้ใส่แล้ว ตอนนี้สายต่างๆกับบ่ทันได้ พร้อมปานใดนะครับ นี่ฝากติดตามกด Subscribe นะครับ ตอนนี้แปดหมื่นเท่าใดบุแปดหมื่นกว่า sub แล้วให้มันฮอดแสน ข้างแปดหมื่นอยู่จักปีแล้วบุมันสามสี่ห้าปีครับ ดีใจครับวันนี้ได้ช่อง YouTube กลับคืนมา <laughs> นึกว่าสิบ่ได้ขึ้นแล้วครับ อันนี้ก็ส่วนบนเพดานนะครับ ห้องนี้เขาจะบ่แม่นห้องที่ซับเสียง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อาจจะประมาณซับอยู่แค่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนสะท้อนจะเยอะแต่ว่าสะท้อนไปคนละมุมนะครับ คนละมุมคนละทิศทางนะครับ เหมือนพวกมันนี่เป็น diffusion diffuse เห็นบ่เออ diffuse นี่อันนี้ก็บ่ถือว่าซับหลายนะครับ วัสดุนี่เข้ามาในห้องนี้ก็รู้สึกคนละอารมณ์กับห้องเมื่อกี้นะครับนะความไบรท์ความสว่างความซับความสะท้อนสิต่างกัน อันนี้ผมอยู่กลางห้องนี่ครับอุ้ยวัสดุต่างๆจะเป็นไม้นะครับ เป็นไม้ในการสะท้อนเสียงมันก็เหมือนธรรมชาตินะครับ เป็นเสียงธรรมชาติในการแบบอันนี้ยามร้องก็รู้สึกบ่อึดอัดนะครับบ่อันนี้ถ้าเป็นห้องที่ซับแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นนั้นมันจะแบบแค่เข้ามาก็รู้สึกอึดอัดแล้วครับ <laughs> ต่างๆนะครับ งานเขาก็แก้ไปตามนี้เดี๋ยวมาฟังกลองที่อัดเมื่อกี้ยังไม่ทันมิกนะครับ เป็นกลองที่ผ่านซาวออกไป
โสดอีหลีหรือตีแถลงเว้า อ้ายมักกินข้าวบ่ได้มักกินหญ้า อ้ายเจ็บโตยาม
เปิดได้เสียงกลองฟัง
หึ
เปิดได้เสียงกลองฟังเลยโอเคประมาณนี้ พวกไม้กลองต่างๆเขาก็ใส่ <laughs> ใส่ไม้อาทิตย์ใส่ออกงานออนทัวร์อยู่นะครับ เอามาใส่งานก่อนก็ถือว่าก็ยังใส่งานได้ครับ ทุกอย่างขึ้นอยู่การจัดวางไม้จัดตำแหน่งจัดทุกอย่างครับ เรื่องโทนอย่างกับไป อี คิว เอาได้นะครับนี่ก็เป็นไม้นี่ครับคำว่าไม้มันก็ใส่ได้หมดแหละครับ แต่ว่าก็ฟังดีๆมาเลือกแพทเทิร์นในการรับดีๆนะครับ สงสัยยังฝากติดตามฝากสอบถามผมมาได้นะครับเหงามาโดนเรา YouTube บ่มีเล่น <laughs> นะครับ เดี๋ยวอีก สาม สี่ ห้ามือผมก็ถือเข้าไปวงระเบียบแล้วครับไปเตรียมงานไปเตรียมระบบเสียงนะครับ ส่วนทางเครื่องเสียงเฮาก็กำลังเตรียมนะครับไปกับพี่แพรวพราวเหมือนเดิมนะครับ ทางรถเวทีไปนำเสียงอีสานเนี่ยกำลังเตรียมงานกันนะครับ เอาฝากกดติดตามนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปอัพมาให้มึงเรื่อยๆนะครับผม ฝากติดตามผู้ใดสนใจวัสดุผมวันนี้ก็สอบถามผมมาได้นะครับ มีมีมีหม่องสั่งทำนะครับ วัสดุต่างๆพวกนี้ราคาก็บ่ได้ถือว่าแพงมากนะครับ โอเคขอบคุณมากๆครับฝากกดติดตามไปด้วยครับผมขอบคุณครับ